และตอนนี้นะครับชาว Seed วันนี้มีศิลปินมาเยี่ยมเยือนที่ Seed ของเรากันอีกแล้วนะครับและตอนนี้นั่งอยู่กับผมแล้วมากันเยอะมากๆครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับวงที่ชื่อว่า
ตลาดพลูคูลเพลย์ครับ
อ่าวันนี้โอ้โหเครื่องดนตรีมาพร้อมกันขนาดนี้นะครับมากับเพลงใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ชื่อเพลงว่าอะไรครับบอกชาว Seed เลยดีกว่า
แค่หนึ่งคำ
แค่หนึ่งคำครับ
แค่หนึ่งคำครับผม
แค่หนึ่งคำล่าสุดล่าสุดเลยนะฮะถามหน่อยดีกว่าว่าเพลงนี้เป็นแนวแบบไหนแล้วก็เนื้อหาเป็นอย่างไรฮะบอกชาว Seed เลย
อ่าความจริงแล้วดนตรีก็เป็นก็เป็นเพลงป๊อปเป็นเพลงป๊อปนะครับ แต่ก็จะแฝงด้วยเครื่องดนตรีที่เป็นค่อนข้างเป็นอะคูสติก
ใช่
อ่า
อืมแล้วก็ถือสื่อสารด้วยเนื้อเพลงด้วยอารมณ์ที่เป็นคำค่อนข้างจะไม่ได้วัยรุ่นมาก แต่ก็โดนโดนตรงๆ
ครับผม อืม
ครับผม
น่าจะโดนใจชาว Seed เลย แล้ววันนี้ฮะโหเห็นบอกว่าจะมีโชว์ให้ได้ฟังกันด้วย แต่ก่อนจะไปโชว์ฮะ
อืม
ให้แนะนำตัวดีกว่า แต่ละคนนี่เล่นอะไรชื่ออะไรกันบ้างดีกว่าฮะ
แซกค่ะเล่นแซกค่ะ
ครับผม
ชื่อแซกเล่นแซกเลยเหรอครับ โอ้โห เหมาะฮะ
ฉายา
ครับชื่อชื่อชาติครับเล่นเบสครับแต่วันนี้เล่นกีตาร์ฮะ
อ๋อ
ชื่อวอครับนักร้องครับ
ชื่อโต๊ะมือกลองครับ
เอกเล่นกีตาร์ครับ
โอ้โห แต่ผมอยากถามคุณแซกมากฮะ เป่าแซกมากี่ปีแล้วฮะ
น่าจะประมาณเจ็ดปี
เจ็ดปีนะฮะ กล้องมาใกล้ฮะ กล้องมาใกล้ฮะ เห็นเมื่อกี้นะฮะ ลองสังเกตดูนะฮะว่าการใช้งานของคุณแซกนี่ใช้งานมันหนัก
ตรงนี้แหละ
อ๋อ
มากๆนะฮะ
ต้องใช้ฟันกัด
ช่างสังเกตมาก
คือเวลาเป่าต้องกัดใช่ไหม
นะจะกัดต้องกัด
ใช่ค่ะ
วันนั้นโกรธใครหรือเปล่ากัดแซกขนาดนี้เลย
อันนี้เราสะสมมาน่าจะโกรธแถวๆเนี้ย
อ๋อ โกรธอะไรพี่
วันนี้น่าจะได้ฟัง
อ่ะไหนๆวันนี้มาขนาดนี้แล้วลองให้ชาว
ครับผม
Seed ได้ฟังกันหน่อยดีกว่าว่าเพลงนี้เป็นยังไงนะครับให้ฟังกันแบบสดๆที่นี่เลย
อ่ากับเวอร์ชันพิเศษนะครับ เป็นอะคูสติกกับเพลงแค่หนึ่งคำนะฮะ one two three เสียใจและผิดหวังที่รู้ว่าเราต้องเลิกราอาจจะย้อนคืนกลับมา ก็คงปล่อยเธอเดินจากไปตีมือเธอไว้ให้แน่นๆหน่อย วันนี้คือวันสุดท้าย เธอเองไม่ต้องร้องไห้ ฉันเองมันก็เสียใจ อยากจะขอแค่เพียงหนึ่งคำที่มันยังค้างค้างในหัวใจแค่อยากจะขอให้เธอมาช่วยหน่อยว่าปล่อยวันเวลาจะดีไหม อาจจะน้อยสำหรับเธอ แต่มันช่างมีความหมายขอบคุณเธอเหลือเกินให้ฉันเรียนรู้ว่ารัก เป็นอย่างไร ฉันไม่อาจจะโทษเธอเพราะฉันเองก็เข้าใจหากว่ารักมันไม่ใช่ ก็คงเป็นเหมือนเส้นข้างในบีบมือเธอไว้ให้แน่นๆหน่อยวันนี้คือวันสุดท้ายเธอเองไม่ต้องร้องไห้ฉันเองมันก็เสียใจอยากจะขอ แค่เพียงหนึ่งคำที่มันยังค้างคาในหัวใจแค่อยากจะขอ ให้เธอมาช่วยหน่อยและปล่อยวันเวลาจะดีไหม อาจจะน้อยสำหรับเธอ แต่มันช่างมีความหมาย ขอบคุณเธอเหลือเกิน ให้ฉันเรียนรู้ว่ารักเป็นอย่างไร อยากจะขอ แค่เพียงหนึ่งคำที่มันยังค้างคาในหัวใจ แค่อยากจะขอ ให้เธอมาช่วยหน่อยว่าปล่อยวันเวลาจะดีไหม อาจจะน้อยสำหรับเธอ แต่มันช่างมีความหมายขอบคุณเธอเหลือเกิน ให้ฉันเรียนรู้ว่ารักอยากจะขอแค่เพียงหนึ่งคำ ในหัวใจแค่อยากจะขอให้เธอมาช่วยฉันหน่อยว่าปล่อยวันเวลาจะดีไหม อาจจะน้อยสำหรับเธอ แต่มันช่างมีความหมายขอบคุณเธอเหลือเกิน ให้ฉันเรียนรู้ว่ารักเป็นอย่างไร
ขอบคุณครับครับ ผมบอกคำเดียวเลยพี่ โคตรๆเลยครับ
จริงๆชอบมากเลย ถ้าเกิดวันไหนวันหนึ่งเนี่ยฮะไปเกิดแบบว่าเหตุการณ์แบบนี้เดี๋ยวผมจะโทรเรียกพี่มาร้องแบบนี้เลย ผมว่าผู้หญิงน่าจะเปลี่ยนใจเลย
มาสดๆเราต้องการแค่คำนั้นเลย
นะฮะ คำทำนั้นเลยจะไปหรือจะอยู่
จะอยู่หรือจะไปครับ
อ๋อจะอยู่หรือจะไปอ่ะนะฮะเมื่อกี้ดูจากที่แผ่นเนี่ยมีบอกด้วยว่าการันตีแล้วด้วยนะฮะสำหรับวงพี่ๆนะฮะกับรางวัลชนะเลิศบนเวทีประกวดอันยิ่งใหญ่มาแล้ว
อืม
ครับผม
โอ้โห ถือว่าเป็นการการันตีอย่างสุดยอดเลยนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ฮะมาคันขนาดนี้ให้ฟังกันแบบเต็มๆแล้วนะฮะถ้าอยากจะติดตามอยากจะติดต่อผู้พี่ๆทางไหนได้บ้างฮะ
อ่าเรามีสามช่องทางนะครับ ทางแรก Facebook นะครับ ตลาดพลูนะครับ T A L A D P L U นะครับ ขีดกลางนะครับ แล้วก็ C O O L นะครับ P L A Y นะครับ ตลาดพลูคูเพ
แล้วก็ YouTube ครับ
ครับผม
YouTube อ่าตลาดพลู on ที วี ครับ
โอ้
แล้วก็ช่องทางดาวน์โหลด
ดาวน์โหลด
อ่า
ดอกจันสี่เก้าสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับ กับเสียงรอสาย แล้วก็การดาวน์โหลดอย่างถูกกฎหมายด้วยนะครับ
อีกที่นะคะ
ครับผม
ดอกจันสี่เก้าสี่เจ็ด
ดอกจันสี่เก้าสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สำคัญมากๆฮะดาวน์โหลดให้ถูกกฎหมายนะฮะ ก็โหลดกันให้ถูกต้องด้วยเพลงก็ได้เพราะๆนะฮะคิดกันมานานก็ช่วยช่วยกันหน่อยนะครับ
อ่าแล้วก็ทาง Seed ด้วยนะครับยังไงฝากทาง
ครับผม
Seed ด้วยนะครับผม
เปิดแน่นอนฮะโอ้โหเพราะขนาดนี้นะครับยังไงถ้าอยากฟังนะครับ
ครับ
ก็ขอได้ทาง Seed นะครับ หรือว่าถ้าอยากมีก็ทาง YouTube ทาง Facebook ติดตามกันได้เลย
อ่า จ้าจ้า ครับผมครับผม
นะครับสุดท้ายแล้วกันฮะ ให้พี่ฝากอะไรถึงชาว Seed หน่อยดีกว่า
ก็เพลงเรานะครับถึงจะเป็นเพลง ผมว่ามันไม่ใช่เพลงตลาดมากมายนะครับ แต่ความหมายและก็เนื้อหาค่อนข้างตรงนะครับใครที่มีอารมณ์อยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับหนึ่งคำนั้นที่คุณต้องการจากคนที่คุณจะรอรักหรือรอเลิกนะครับ
ครับ
คำนี้นะครับที่เราต้องการคือเคยรักกันบ้างไหมแค่หนึ่งคำครับตลาดพลูครับ
สุดยอดฮะวันนี้ขอตบมือให้ตลาดพลูคูเพ พี่เพราะจริง เพราะมาก